สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชครับผม ขายที่ดินโดยแมนณัฐพลครับผม วันนี้นะครับแมนก็มีที่ดินอำเภอโนนไทยอีกหนึ่งแปลงครับที่ลงจากถนนลาดยาง เพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆที่ดินของเราด้วยนะครับ ตอนนี้แมนก็ได้เดินทางจากในตัวอำเภอเลยครับผม ตอนนี้แมนก็อยู่บนถนนหมายเลข สองศูนย์ห้า สุรนารายณ์นะครับ บริเวณนี้เราก็จะเลี้ยวขวาด้านหน้าเลยนะครับ ตรงบริเวณสามแยกโนนไทยครับ เราจะเลี้ยวลงบนถนนหมายเลข สองหนึ่งห้าศูนย์ ครับ เป็นถนนลาดยางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอโนนไทยและอำเภอขามสแกแสงครับผม ที่ดินของเราก็จะอยู่ ใกล้ๆถนนเส้นนี้เลยนะครับ ก็จะลงจากถนนเส้นนี้ประมาณเพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นเองครับผม ตรงบริเวณนี้นะครับแมนก็จะอยู่ตรงบริเวณทางลงเข้าที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับ อยู่ตรงบริเวณป้ายบ้านมะค่าพอดีเลยครับผม ถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ จะไปเชื่อมต่อระหว่างอำเภอครับ แล้วก็จะไปออกสี่แยกบ้านวัดนะครับ ไปออกมิตรภาพสายสองได้ครับ ถ้าจะไปขอนแก่นนะครับ ที่ดินของเราก็จะลงมาทางนี้เลยครับ เป็นถนน สาธารณประโยชน์นะครับ แต่ว่าก็จะมีต้นไม้นะครับ อยู่ข้างทางอาจจะรกสักนิดนะครับ เพราะว่าจะไม่ค่อยมีใครสัญจรสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเป็นซอยตันนะครับ ถ้าเรามาสร้างบ้านอยู่นะครับ ลงจากถนนลาดยาง หนึ่งร้อย เมตร เราก็สามารถปรับปรุงบำรุงถนนได้นะครับผม ตัดข้างทางถนนนะครับ ก็คือต้นไม้ข้างทางสักนิดนึงนะครับ ถนนก็จะดูดีและถึงบ้านเราเพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นครับ บริเวณด้านขวามือตรงลูกศรชี้ก็จะเป็นที่ดินของเรานะครับผม ที่ดินที่จะขายครับ บริเวณด้านหน้าก็อยู่ใกล้กับเพื่อนบ้านนะครับ หลังคาสีน้ำเงินครับผมห่างกันประมาณ หนึ่งร้อย เมตรครับ ที่ดินของเพื่อนบ้านก็เป็นลักษณะเราเลยครับผมก็คือลงจากถนนลาดยางเพียงแค่ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นที่นานะครับ ที่นาก็จะต่ำกว่าถนนตรงนี้นะครับ ประมาณเพียงแค่ สี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้นเองครับผมแมนก็จะเริ่มขายนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ ขายที่ดินปลูกบ้านลงจากถนนลาดยาง หมายเลข สองหนึ่งห้าศูนย์ ครับ เพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้น โฉนด สองไร่เต็มครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จครับ เจ้าของที่ได้ ร้องขายในราคา หกแสนห้าหมื่น บาทยกแปลงครับผม หกแสนห้าหมื่น บาทยกแปลงกันไปเลยนะครับ สองไร่เต็มๆครับผม แล้วก็เจ้าของที่ได้ ออกค่าโอนนะครับ หรือว่าค่าใช้จ่ายในวันโอนทั้งหมดเลยนะครับผม ราคานี้สามารถต่อรองได้อีกนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะสวยครับผมติดถนนลูกรังนะครับที่ดินเป็นที่นาครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาวติดถนนแนวยาวนะครับผมที่ดินเหมาะสำหรับปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับการเดินทางสะดวกสบายใกล้แหล่งชุมชนครับใกล้เพื่อนบ้านครับผม ป้ายบ้านมะค่านะครับที่อยู่ตรงบริเวณ หน้าถนนของเรานะครับผมก็เป็นชุมชนบ้านมะค่าเลยนะครับผม ก็อยู่ในชุมชนครับอยู่ใกล้ชุมชนไปเลยครับผม ที่ดินของเราแปลงนี้ก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับทิศเหนือ กว้าง ยี่สิบแปด เมตรครับทิศใต้กว้าง ยี่สิบหก เมตรทิศตะวันออก ทิศตะวันออกกว้าง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เมตรทิศตะวันตกกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมตรทิศตะวันตกติดถนนนะครับระดับความสูงจากน้ำทะเล หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรครับผม ที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นที่นานะครับผม ถ้าท่านใดนะครับที่สนใจครับผมก็สามารถมารับชมที่ดินแปลงนี้ได้นะครับหรือว่าจะทำเป็นโคกไร่หนองนาโมเดลก็ได้ครับผมดึงน้ำดึงไฟก็ไม่ไกลนะครับอยู่ตรงถนนใหญ่เลยครับเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองครับผม ถ้าทำโคกไร่หนองนาโมเดลนะครับก็จะกลายเป็นโคกไร่หนองนาโมเดลที่มองเห็นนะครับจากถนนลาดยางเลยครับขับรถไปมานะครับก็จะเห็นบ้านไร่บ้านสวนเราครับผมอยู่ใกล้ๆกับถนนลาดยาง เลยนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้ถนนลาดยางหมายเลขสองหนึ่งห้าศูนย์นะครับหนึ่งร้อยเมตรใกล้เพื่อนบ้านครับหลังสีน้ำเงินหนึ่งร้อยเมตรใกล้น้ำไฟหนึ่งร้อยเมตรครับ ใกล้สวนผลไม้นะครับเมร่อนณรงค์ฟาร์มครับหกร้อยเมตรครับใกล้หมู่บ้านมะค่าดอนทยิงนะครับสี่ร้อยเมตรครับผมหรือว่าจะใกล้รีสอร์ทเชอมาดาคันที่วิวนะครับเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรครับที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างโลตัสโนนไทย หกกิโลเมตรธนาคารทุกสาขาหรือว่าในตัวอำเภอโนนไทยที่เราผ่านมาบนถนนหมายเลขสองศูนย์ห้านะครับเพียงแค่หกกิโลเมตรครับผม ใกล้โรงพยาบาลโนนไทยครับ เจ็ดกิโลเมตรหรือว่าจะห่างเซ็นทรัลโคราชก็คือในตัวเมืองโคราชนะครับยี่สิบแปดกิโลเมตรครับห่างกรุงเทพมหานครสองร้อยเก้าสิบกิโลเมตรครับ ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตำบลมะค่าอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาของเรานั่นเองครับผม บรรยากาศจากภาพมุมสูงนะครับก็จะเห็นว่าที่ดินของเรานะครับอยู่ใกล้ๆถนนลาดยางเลยก็จะเห็นรถวิ่งไปมานะครับอยู่บนถนนลาดยางครับผม ที่ดินของเราก็จะถัดจาก ที่ดินติดถนนลาดยางนะครับมาสองแปลงครับก็จะสังเกตได้ว่าเราจะเห็นบ้านนะครับหลังคาสีน้ำเงินนะครับอยู่ใกล้ๆที่ดินของเราครับ ถ้าท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับผมเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ และถ้าหากท่านใดนะครับที่รับชมคลิปนี้อยู่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับ ก็สามารถกดได้ครับผมหรือว่าท่านใดที่เป็นผู้ชมรายใหม่นะครับ ก็สามารถกดติดตามได้นะครับ หรือว่ากด Subscribe ได้ครับ โอกาสหน้านะครับ แมนมีที่ดินใหม่ๆ แมนก็จะลงให้ได้รับชมนะครับผมสำหรับวันนี้แมนคงต้องขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับผมสโลแกนโคราชเหมือนเดิมครับคำขวัญโคราชเหมือนเดิมครับผม ผ้าไหมดีมีโคราชปราสาทหินดินดานเกวียนนะครับ แล้วก็เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผม ถ้าท่านใดได้มาโคราชนะครับ มาเยี่ยมชมมาเที่ยวโคราชนะครับ ก็ฝากของดีเมืองโคราชด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ